When we make Jesus first in our lives,
เพราะเมื่อเราตัดสินใจที่จะให้พระเยซูมาก่อนทุกอย่างในชีวิต
we don't lose. That's not sacrifice. We actually gain and gain and gain.
คือเราจะไม่ได้สูญเสียอะไรเลยนะ แล้วก็การทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเสียสละ แต่มันเป็นการที่จะทำให้เราได้เห็นผลประโยชน์แล้วผลประโยชน์เล่าซ้ำซ้อนเกิดขึ้นตลอดเวลา
Right. Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, we are so thankful for your partnership with this ministry.
เราเองรู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆสำหรับทุกๆคนที่ตัดสินใจเป็นหุ้นส่วนในภารกิจรับใช้แห่งนี้ร่วมกันกับ เรา
You know, as we sow the seed of God's word in your life,
เพราะว่าเมื่อเราเองได้หว่านเมล็ดแห่งถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไปในชีวิตของ คุณ
we believe that you're walking in victory and God's purpose for your life.
เราเชื่อว่าคุณเองก็จะดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิต คุณ
And think about this, there are many, many more people who need to be set free by the truth.
แล้วอยากจะให้คุณได้ลองคิดแบบนี้นะครับว่ายังมีผู้คนอีกจำนวนมากมายมหาศาลจริงๆที่เขาจำเป็นจะต้องได้ยินความจริงเพื่อความจริงนี้สามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ได้
So let's allow the Holy Spirit and the Word of God to, to you know, fire up a passion on the inside of us.
ดังนั้นอยากจะให้เราเนี่ยยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์และถ้อยคำของพระเจ้าที่จะจุดไฟขึ้นมาอย่างลุกโชนในจิตใจของเราอีกครั้ง หนึ่ง
You know, to see more people helped by the truth of the gospel.
ที่เราเองจะได้เห็นว่าโอ้ผู้คนมากมายได้รับการช่วยเหลือด้วยความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, if we have tasted the goodness of God,
ถ้าเราเองเป็นผู้ได้ที่ได้ชิมความดีของพระเจ้าไปแล้ว
let's also have a passion to see other people taste the goodness of God.
ก็อยากจะให้เรามีหัวใจอย่างมุ่งมั่นที่อยากจะเห็นผู้อื่นได้ชิมความดีของพระเจ้าบ้าง
And there are many things, many tools that we can use to touch more lives.
มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง มันมีเครื่องมือมากมายเลยนะ ที่เรานำมาใช้เพื่อจะช่วยเหลือให้ผู้คนเนี่ยได้รับการแตะต้องด้วยความจริงของข่าว ประเสริฐ
And we are realizing more and more
และเราเองก็ตระหนักถึงสิ่งนี้มาก ยิ่งขึ้น
that we need to build a ministry center.
ว่าเราจำเป็นที่จะต้องสร้างศูนย์พันธกิจรับใช้ขึ้น มา
So we have an ongoing building project right now,
แล้วในขณะนี้เราก็มีโครงการในการสร้างตัวอาคารด้วย
right here in Chiang Mai.
ที่ Chiang Mai
And this will be a center from which the gospel will go to all over the world.
และตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์กลางในการที่เราจะประกาศข่าวประเสริฐออกไปทั่ว โลก
And you know, you can be part of this.
คุณรู้ไหมว่าคุณเองก็สามารถจะมาเป็นหุ้นส่วนกับโครงการนี้ได้นะ
With your prayer, with your giving,
ด้วยคำอธิษฐานด้วยการสนับสนุนการถวายด้านการเงิน
and also by helping spread the word.
และด้วยการช่วยกันประชาสัมพันธ์สำหรับโครงการ นี้
You know, this is not man's work, this is God's work.
เพราะว่าโครงการตรงนี้ไม่ได้เป็นการงานของมนุษย์แต่เป็นการงานของ พระเจ้า
And so let's be part of what God is doing.
อยากจะให้เราทุกคนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่
We, we know we, we'll put all the links, the information under this video.
ภายด้านล่างวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมีลิงก์แล้วก็รายละเอียดที่แจ้งให้ทุกคนทราบ
So once again, thank you for your partnership.
ก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับการเป็นหุ้นส่วนของทุกๆคน
But get your Bibles ready. We're gonna go to Colossians chapter one today.
เตรียมพระคัมภีร์ไว้ให้พร้อมนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบ่งปันจากข้อพระคัมภีร์โคโลสีบทที่หนึ่งด้วยกัน
And we'll read verses seventeen to eighteen.
เราจะมาอ่านด้วยกันจากในข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบแปด
It, it says here about Jesus, and he is before all things, and in him all things consist.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงพระเยซูและได้บอกว่าพระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวงและสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์
And he is the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from all from the dead, and in all things, that in all things he may have the preeminence.
พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักรพระองค์ทรงเป็นปฐมเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวง
You know, the book of Colossians is one of the most beautiful epistles, I would say.
หนังสือโคโลสีเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเป็นจดหมายฝากฉบับหนึ่งที่มีความหมายที่ดีมากๆ
Because the core message of the book of Col- of the letter of Colossians
เพราะว่าข้อความหลักๆที่อยู่ในจดหมายฝากที่เขียนไปถึงคริสตจักรในโคโลสีนั้น
is how God planned for Jesus to be at the center of everything.
เป็นการเปิดเผยให้เห็นว่านี่เป็นแผนการของพระเจ้าที่ต้องการให้พระเยซูเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่าง
That Jesus, as the last Adam, the f- new federal head of the human race,
พระเยซูซึ่งเป็นอาดัมคนสุดท้ายและพระองค์เองก็ทรงเป็นบุตรหัวปีของสรรพสิ่งทั้งปวงและก็สิ่งที่มีชีวิตขึ้นมา
would receive all authority,
ก็พระองค์จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิอำนาจทั้งหมด
would receive all the blessings,
พระองค์จะเป็นผู้ที่ได้รับพระพรทั้งหมด
and in him
แล้วในพระองค์นี้
all creations would be reconciled and all creation would be blessed.
การทรงสร้างทุกอย่างก็จะได้กลับมาคืนดีกับพระเจ้าและก็จะได้รับพระพรตรงนี้ไปด้วย
So restoration, complete restoration happened through Jesus Christ.
การกู้คืนอย่างครบถ้วนทุกด้านจะเกิดขึ้นโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
And so now God wants Christ to be at the center of everything.
ตอนนี้พระเจ้าต้องการที่จะให้พระคริสต์เป็นศูนย์กลางสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
And this is at the, at the center of this, the, the heart of this book of Colossians.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญของหนังสือโคโลสี ด้วย
Now, notice again, it says, He is before all things.
ในข้อนี้บอกว่าพระองค์นั้นทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง
And in him, all things consist. The word consist there means all things are held together.
แล้วสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์คำว่าเป็นระเบียบอยู่ตรงนี้หมายความว่าพระองค์เป็นผู้พยุงทุกสิ่งทุกอย่างเอา ไว้
See, this shows us the high importance of the person and the work of Christ.
ตรงนี้เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดและการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์นั้นเนี่ยก็สำคัญที่สุดด้วยเช่นกัน
And notice also the last part of verse eighteen.
และให้เรามาดูในส่วนสุดท้ายของข้อที่สิบ แปด
It says he's the firstborn from the dead.
บอกว่าพระองค์นั้นทรงเป็นผู้แรกที่ฟื้นขึ้นจากความตาย
What does it mean?
ตรงนี้หมายความว่าอย่างไร
As a man.
ในฐานะของมนุษย์
Now we know that Jesus is always fully God.
เรารู้ใช่ไหมว่าพระเยซูเนี่ยทรงเป็นพระเจ้ามาตลอดแหละ
But to redeem us, he also became fully man.
แต่ในการที่พระองค์จะไถ่มนุษย์ได้นั้น พระองค์เองก็มาเกิดมีสภาพเป็นมนุษย์เต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
Jesus died because he took our sins upon himself.
พระเยซูสิ้นพระชนม์บนกางเขนเป็นเพราะพระองค์ได้แบกรับเอาความบาปทั้งหมดของเราไปไว้ที่พระองค์
And he rose again from the dead.
และพระองค์เองได้ฟื้นขึ้นมาใหม่จากความตาย
In that sense,
แล้วจากตรงนี้
Jesus is the first man to be reborn spiritually.
จึงทำให้พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้รับการบังเกิดใหม่ทางฝ่ายวิญญาณ
Now, some Christians will think that's false teaching.
คริสเตียนบางคนอาจจะเข้าใจคิดว่าตรงนี้คือการสอนที่ผิด
You know, why would Jesus be born again? He was never sinful.
พระเยซูจะต้องบังเกิดใหม่ทำไมล่ะ พระองค์ไม่ได้ทำบาปอะไรนี่
No, what I'm saying is he, rep- he represents the human race.
เหตุผลที่ผมอธิบายตรงนี้หมายความว่าพระองค์จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นไง เพื่อพระองค์จะได้เหมือนเป็นตัวแทนของมนุษย์ทุกคนบนโลก
Adam fell into sin.
อาดัมเองนั้นล้มลงในความบาป
He died in sin.
แล้วเขาเองก็ได้มีความตายจมอยู่ในความบาป นั้น
In him, all men died in sin.
ใน ในอาดัมจึงทำให้มนุษย์ทุกคนนั้นต้องตายอยู่ในการบาป ด้วย
And so God sent Jesus as the last Adam
พระเจ้าจึงส่งพระเยซูมาในฐานะเป็นอาดัมคนสุดท้าย
to undo the work of the devil he did through Adam.
เพื่อที่จะมาแก้ไขการทำงานทั้งหมดเลยอ่ะที่อาดัมได้ทำผิดพลาด ไป
So that's why the scripture here says
และตรงนี้พระคัมภีร์เองก็ได้บอกว่า
that Jesus is the firstborn from the dead,
พระเยซูทรงเป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นจากความตาย
both spiritually and physically,
ทั้งฝ่ายร่างกายและก็ฝ่ายวิญญาณ
which means in him
ซึ่งหมายความว่าในพระองค์ นั้น
we also can be born again spiritually,
เราสามารถที่จะได้รับการบังเกิดใหม่ทางฝ่ายวิญญาณได้ด้วย
and in him
และในพระองค์ นั้น
we can also experience resurrection and freedom from this temporal body.
เราสามารถที่จะได้รับการกู้คืนได้รับการบังเกิดใหม่แล้วก็จากร่างกายที่มีความบาปมีการเสื่อมสภาพตรงนี้
And because he's the new federal head of the human race,
และตอนนี้เป็นเพราะพระองค์ทรงเป็นเหมือนกับมนุษย์คนแรกที่ฟื้นขึ้นจากความตาย
he's the last Adam who leads people into salvation and redemption.
พระองค์จึงเป็นอาดัมคนสุดท้ายที่จะนำผู้คนเข้าไปสู่ความรอดและการไถ่ของพระองค์
Notice it says that in all things he may have the preeminence.
และในข้อนี้ได้บอกว่าพระองค์เองจะได้เป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวง
You know, therefore,
ดังนั้น
Jesus must be at the center. Jesus must take the first place in everything.
พระเยซูจำเป็นจะต้องเป็นศูนย์กลางและพระองค์นั้นจะต้องเป็น อ่าอันดับแรกเลยสำหรับทุกสิ่งทุก อย่าง
You know, this is such a powerful truth for us to live by.
ตรงนี้ถือว่าเป็นความจริงที่มีพลังมากๆเมื่อเรานำไปใช้ในการดำเนินชีวิต
And it's very practical.
แล้วก็เป็นสิ่งที่เราสามารถประยุกต์ใช้ได้เลย
You know, just ask yourself, examine your life right now.
แค่เราถามตัวเองหรือลองตรวจสอบดูชีวิตของเรา
Is Jesus first in your life?
ว่าคุณให้พระเยซูเนี่ยมาก่อนในชีวิตจริงหรือเปล่า
I know that question makes us <laughs> nervous, isn't it?
ผมรู้นะคะว่าคำถามแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าน่าตกใจเหมือน กัน
But it's an important question
แต่มันก็เป็นคำถามที่มีความสำคัญอยู่
because this will help us.
เพราะตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ช่วยเรา ได้
Is Jesus first in your life?
พระเยซูเนี่ยเป็นผู้แรกเป็นเหมือนกับคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณหรือเปล่า
Or is your boyfriend <laughs> first, your girlfriend first?
หรือว่าแฟนหนุ่มแฟนสาวของคุณสำคัญกว่า
Is money first? Is materialism first?
หรือว่าเงินสำคัญกว่าวัตถุสิ่งของที่คุณต้องมีสำคัญ กว่า
Or does success come first?
ความสำเร็จนั้นสำคัญกว่า
Or popularity comes first?
หรือการมีชื่อเสียงสำคัญกว่า
Or the things of this world comes first?
หรือสิ่งต่างๆในโลกนี้สำคัญกว่า
You know, these are important questions.
ตรงนี้ถือว่าเป็นคำถามที่มีความสำคัญมาก
Is Jesus first in your life?
พระ เยซูเนี่ยได้สำคัญจริงๆในชีวิตของคุณ ไหม
Because when we make Jesus first in our lives,
เพราะเมื่อเราตัดสินใจที่จะให้พระเยซูมาก่อนทุกอย่างในชีวิต
we don't, we don't lose. That's not sacrifice. We actually gain and gain and gain.
คือเราจะไม่ได้สูญเสียอะไรเลยนะ แล้วก็การทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการเสียสละ แต่มันเป็นการที่จะทำให้เราได้เห็นผลประโยชน์แล้วผลประโยชน์เล่าซ้ำซ้อนเกิดขึ้นตลอดเวลา
Right. We actually connect ourselves to the, to the amazing, immeasurable blessings we have in Christ.
จริงๆเรากำลังดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อมต่อกันกับพระพรอันมหัศจรรย์อันมหาศาลอันนับไม่ถ้วนจริงๆในชีวิตของเรา
Now, I will admit that I have not put Jesus first perfectly in my life.
ผมก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าแม้แต่ตัวผมผมก็ยังไม่ได้ให้พระเยซูมาก่อนอย่างสมบูรณ์แบบในทุกๆ ด้าน
But I've, I'm, I'm doing this in a more, you know, increasing degree in my life.
แต่ผมเองทุกวันนี้เนี่ยก็ฝึกทำแบบนี้จนผมสามารถทำได้มากขึ้นเรื่อยๆในชีวิตละ
And, and I've seen this in my own life,
ผมก็ได้เห็นสิ่งนี้ในชีวิต ส่วนตัวด้วย
that when I put Jesus first,
ว่าเมื่อผมให้พระเยซูมาก่อนทุกอย่าง
and I don't lose, I actually gain.
ผมไม่ได้สูญเสียอะไรเลยนะ แต่ผมกลับได้รับประโยชน์มากขึ้นด้วย ซ้ำ
Life actually becomes richer, better when I put Christ first.
และเมื่อผมให้พระคริสต์มาก่อนทุกสิ่งทุกอย่าง ผมเริ่มเห็นว่าชีวิตมันมีความหมาย ชีวิตมันมันดีอ่ะ มันมีความร่ำรวย มันไม่ได้ร่ำรวยเรื่องเงินนะ แต่ว่ามันร่ำรวยในทุกๆอย่างจริง
You know, man's opinion should not be first.
ๆแล้วความคิดเห็นของมนุษย์ก็ไม่ควรจะเป็นสิ่งที่คุณให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก
Christ should be first.
แต่พระคริสต์นั้นจะต้องมาก่อนทุกอย่างเสมอ
The news of the world should not be first.
หรือว่าข่าวต่างๆในโลกนี้ก็ไม่ควรจะมาก่อน
Christ should be first.
พระคริสต์จะต้องมาก่อนทุกอย่าง เสมอ
You know, no human relationship should be first.
หรือความสัมพันธ์กับมนุษย์คนไหนก็ไม่ควรที่จะมาก่อนพระเยซู
Christ should be first.
พระคริสต์นั้นจำเป็นจะต้องมาก่อนเสมอ
And when you do that,
และเมื่อคุณทำแบบนี้
Jesus will hold all things together in your life.
พระเยซูก็สามารถที่จะพยุงทุกอย่างในชีวิตของคุณให้มันเชื่อมโยงเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันได้
This is the key to the abundant life.
นี่ก็คือกุญแจสำหรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this another day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
We believe with all our heart
เราเชื่อด้วยสุดหัวใจของเรา
that today can be a fruitful day,
ว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งการเกิดผล มากมาย
a day filled with purpose,
เป็นวันที่เต็มไปด้วยจุดประสงค์ที่ดี
because your Spirit is guiding us and leading us.
เพราะพระวิญญาณของพระองค์ได้นำทางและชี้แนะเราเสมอ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่